ห้าชาิรุกขธรรมชาดชาดกว่าด้ยวยต้นไม้โดดเดี่ยวย่อมแพ้ลมในพุทธกาลครั้งหนึ่ง ได้เกิดเหตุร้าวฉานแตกสามัีคีถึงขั้นกรียุคข,ขึ้นระหว่างหมู่พระญาติของพระพุทธเจ้าเหตุปัจจัยนั้นคือการแย่งน้ำในแม่น้ำโรฮินีที่พระอานนท์ตักถวายในห้วงเวลาก่อนเสด็จปริมิพานแม่น้ำสำคัญสายนี้เป็นพรมแดนกั้นกลางระหว่างนาครกบิลพัทและเทวทหักฤดูแล้งขานั้นบรรดาลให้สายน้ำเหือดแห้งจนทำการเกษตรไม่ได้ การยื้อแย่งกักกันเอาน้ำเป็นของตนก็เลยเกิดขึ้นตามกำมลสันดานของปุตุชนในแม่น้ำนี้ต้องเป็นของพวกเราเป้าไว้อย่าให้คนฝากโน้นมาตักน้ำไม่เชียวนะความแตกแยกครั้งนี้ต่อมาก็บานปลายกลายเป็นการยกทัพเข้ามาประจันหน้ากันของนครฝ่ายพระพุทธบิดาและนครของพระพุทธมารดา เตือนกันดีๆไม่ได้ผลก็คงไม่แต่สงครามเท่านั้นแหละที่จะใช้ตัดสินได้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของน้ําในแม่น้ำโรฮินีความร้อนแรงแห่งอากาศสาตยามนั้นมิอาจแล้งและร้อนเท่าจิตใจมนุษย์ผู้มากด้วยทิฐิมุ่งแต่จะเอาชนะกันอกฝ่ายโน้มมันกล้ายกทับมาทั้งฝ่ายเราก็พร้อมจะยกทัพไปเหมือนกันนีรู้สึว่าใครจะชนะลองดูลองดู จากนั้นสัญญาณนัดหมายการฆ่าฟันก็พันประทุข,ขึ้นโดยไม่ได้มีใครเห็นแก่ความสุขของชาวประชาและสมณชีพรามทหารทุกคนจงฟังเราสู้ยิบอาอย่าให้แพ้อย่างเด็กขาดอย่างไรเสียรัพของเราก็ต้องชน,นะ <laughs> พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะนั้นประทับอยู่ณนะพระเชตวันมหาวิหาร ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสมรภูมิความขัดแย้งนั้นสงทราบถึงความพินาศอันใกล้จะเกิดขึ้นจากข่ายพระญาตด้วยความเมตตาทรงห่วงใยพระองค์ทรงสแสดงปาฏิหาริย์ประทับบนเมฆบัลลังก์เปล่งรศมีสีขาวให้พระญาติทั้งหลายสลดใจแล้วเสด็จลงประทับอย่างพื้นดินฝั่งแม่น้ำตรัสแก่กองทัพทั้งสองมหาบพิษทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นญาติ คุณสมัครสมานร,ร่วมใจกันเพราะเมื่อเราทั้งหลายยิ่งสามัคคีกันมากเพียงไรหมู่ปัจจามิตรย่อมไม่มีโอกาสทำลายพวกเราได้แม้การก่อนต้นไม้ทั้งหลายยังเคยพ้นอาตภัยรุกรานด้วยการเกี่ยวพันอยู่ใกล้กันจนลมไม่อาจโค่นได้มาแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงกรัสอบรมเหล่าพระญาติด้วยอัถรุกธรรมชาดกดังนี้ ย้อนเวลากลับไปนานหลายกัปณห้วงหาวดาวดึงอันมีชาวเทพสถิตยอยู่นั้นครั้งที่เท้าเวสวร,รัณ์ที่ทรงอุบัติขึ้นพระองค์แรกต้องไปจุติอสูรเทพที่เท้าสักกะเทวราชทรงมีพระบัญชาตั้งให้เป็นเท้าเวสวร,รัณ์องค์ใหม่ก็อุบัติขึ้นทดแทนจงสําเร็จกิจทุกประการเถิดอสูรเทพเวสวร,รัณ์จะสงเคราะห์มวลมนุษย์ข้างล่างด้วยสิ่งใดก็จงสําเร็จเถิดข้าพระองค์ อยากเห็นมนุษย์โลกลมเย็นมีพันพึกษายืนต้นเต็มป่าพระเจ้าค่ะเช่นนั้นก็ขอให้ท่านได้ดังประสงค์เถิดเมื่อรับพรจากมหาเทพสักรารแล้ววันหนึ่งเท้าเวสวรร์ก็ชุมนุมเหล่าเทพ,พบุตรที่ถึงคราวไปจุติเบื้องบนเห็นชอบกับเราแล้วให้คุ้มครองไม้ใหญ่ในโลกมนุษย์นับเป็นโอกาสดีของท่านแล้วพวกท่านจงพากันลงไปจับจองต้นไม้สิงสถิตยอยู่ และคุ้มครองดูแลเป็นวิมานของท่านเถิดทลานาศีกว้างใหญ่มีป่าไม้กว้างขวางนักเมื่อเหล่าเทพบุตรทั้งหลายมองลงไปจากริมวิมานก็เกิดเหตุแยกความคิดต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งขึ้นทางันปลอดภัยก็คือเราต้องอยู่กันในป่านอกเมืองนอกจากจะสงบวิเวกดีแล้วยังสติดอยู่ใกล้ชิดกันอีกด้วยนั่นสินะอยู่ด้วยกันใกล้ๆการเกิดเหตุอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้นะ แต่เราไม่คิดอย่างนั้นนะทางอันสะดวกสบายคือที่พวกเราควรจะไปอยู่เราต้องสถิตอยู่ใกล้กับมนุษย์เมื่อมีงานบุญเช่นวงสวงเราจะได้กินเครื่องเส้นบ่อยๆใครอยากสบายอิ่มตลอดปีตลอดชาติก็มาอยู่กับเรานั่นสินะเราจะไปอยู่ในป่าก,กันทำไมมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดแล้วมนุษย์ที่ไหนจะนำของมาเส้นไหวไปให้เราเอาเถิดเอาเถิดแล้วแต่ความชอบแล้วกัน ใครอยากจะเป็นลุกเทวดาสิงอยู่ในต้นไม้รักษาป่าก็ไปทั้งโน้นแต่บอกไว้ก่อนเลยนะต้นไม้ในเมืองมันมีน้อยเกิดเปลี่ยนใจที่หลังอาจจะไม่มีที่อยู่ได้นะเมื่อประตูสวรรค์เปิดเหล่าเทพบุตรที่ถึงวาระจุติใหม่ก็ลอยเลื่อนลงมาจากวิมานอย่างมากมายสู่หิมวันตะภูเพื่อเป็นลุกเทวดาคอยพิทักษ์รักษาป่าไม้ เป็นป่าใหญ่อันเต็มไปด้วยไม้ยืนต้นเป็นกลุ่มชิดติดกันเหมือนพี่น้องหรือญาติสนิทร่วมครอบครัวแตกใบให้ความชุ่มชื่นแก่โลกอย่างสมบูรณ์ป่าหิม,มืวันอันอยู่นอกเขตคามแห่งพาราณสีแห่งนี้มีเทพารักผู้ทรงธรรมดูแลอยู่หลักธรรมข้อหนึ่งที่ท่านรักษาไว้เสมอคือการสมานฉันท์ของญาติิตรพี่น้องเอ๋ย พวกเราอย่าได้ทนงตนว่ามีบ้านหลังใหญ่อันแข็งแรงอุดมสมบูรณ์เฉพาะตนโดยไม่หวังพึ่งน้องและพี่คนอื่นอีกแล้วมิได้รักษาน้ำใจกันอันเป็นเหตุให้ห่างเหินมิได้เป็นหนึ่งเดียวอันความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวต้องรู้กลืนกล้ำรู้ผิดรู้ให้อภัยและสมานฉันท์ให้ได้เหมือนกิ่งไม้มัดนี้จะมีใครมาหักทำลายหาได้ไหมเพราะเกาะกันแน่นเป็นก้อนใหญ่ แต่หากแตกแยกกันเช่นนี้ไซย่อมมีปัญหาก็มีอาจช่วยตัวเองได้ย่อมพ่ายแพ้ต่อภัยง่ายได้รุกขเทวดาทั้งหลายต่างมีจิตเป็นกุศลล้วนสมานฉันสามาคีอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่บำเพ็ญตบะสร้างสมบาร,รมีกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นอืม เราอยู่ด้วยกันมากมายอันตรา,ายใดๆเนี่ยก็คงจะก้ามกายได้ยากอย่างนี้ก็ยิ่งมีความสุขหันไปทางไหนก็มีแต่พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นส่วนเทวบุตรผู้เลือกทางสบายบกาาย็าพากันข้ามป่าหินมะพานเข้าสู่พาราณสีเขตเมืองซึ่งมีต้นไม้อยู่ห่างๆกันเลือกเข้าอาศัยสถิตได้เลยพี่น้องแต่ละต้นทนิง้งระยะก,กันดีๆละ่ะจะได้ไม่ต้องแย่งเครื่องเส้นกัน เทวบุตรผู้รักความสบายและยังติดยึดต่อลาบสการะก็พากันสถิตในต้นไม้บ้างพุ่มไม้บ้างกอไผ่บ้างตามใจชอบและอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องเส้นกราบไหว้จากชาวบ้านต่อมาไม่นานอากาศเริ่มผิดปกติสัตว์ป่าพากันหลบลีล้หนีหายใบไม้หดหูลู่ใบชี้ลงพื้นดินเทพารักรุกเทวดาในป่าใหญ่ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสัญญาณนั้น อย่าได้ประมาทพี่น้องเอ๋ยจงแกว่งกินเกาะเกี่ยวกันให้แน่นหนาะรอสู้ภัยอันจะมาถึงเอิอไม่นานต่อมาภาวะวิปริตก็กลายเป็นมหัตภัยมีพายุหนักเกิดขึ้นทั่วไปทั้งป่าใหญ่และในมหานครต้นไม้ใหญ่น้อยในพระนครซึ่งมักขึ้นอยู่โดดเดี่ยวไม่เกาะเกี่ยวพึ่งพากันก็ขอนรากล,ล้มลงที่หน้าิ้นรุกเทวดากลุ่มสบายก็พาทันอพยพหนีตายเข้าป่า เรียหาญาิพี่น้องที่ตนแยกทางมาอีกครั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ใหญ่ช่วยน้องๆด้วยต่อไปเนี้ยน้องๆอ,งอะไม่คิดจะแยกไปไหนอีกแล้วโอ้ยพายุนี้รุนแรงเหลือเกินน้องไร้สิ่งที่อยู่กันแล้วพี่เอย้ยช่วยน้องด้วยเถิดโอ้ยไม่มีที่จะอยู่แล้วมาเถิดน้องรักเรามาอยู่ด้วยกันเมื่อเจ้าเดือดร้อน พี่ย่อมช่วยเจ้าเสมอที่ผ่านมาก็ให้ถือเป็นบทเรียนต้นไม้แม้ต้นใหญ่เพียงใดแต่หากยืนอยู่เพียงต้นไม้ไร้ยยาติมิตรข้างเคียงก็ไม่ต่างอะไรกับเศษไม้พังๆเพียงท่อนเดียวหรอกเจ้ามาอยู่นี่ให้สบายเถิดที่นี่น่ะยังมีต้นไม้ให้พี่น้องอยู่อาศัยบำเพ็ญความดีอีกมากมายนักอันหมูญาตินั้นน่ะนับแต่สี่คนนับว่ามากแม้ยิ่งกว่านั้นนับร้อยพันชื่อว่ามากมูล ศัตรูหมู่อมิตรจะกำจัดไม่ได้เลยนับแต่การในกับนั้นแม้เวลาผ่านพ้นนานเท่าใดต้นไม้ใหญ่ก็ยังมีรุกขเทวดาสถิตยอยู่เสมอผู้ตัดไม้ทำลายป่าย่อมเสมือนทำลายที่สถิตอาศัยของเทวดาย่อมหาความเจริญไม่ได้พุทธกาลสมัยนั้นปวงเทพบุตรกำเนิดเป็นพุทธบริษัทหัวหน้ารุกขเทวดา ส่วยพประชาติเป็นพระพุทธเจ้า